ตอบคำถามเพื่อนท่านนี้ครับ วันนี้ผมมีคำถามเดียวเลยครับสั้นๆ ถ้าวันนี้แอดตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเจอเพื่อนบ้าน เขาถามว่าตอนนี้ทำงานอะไรอยู่เหรอคำตอบของแอดคืออะไรครับ คือไม่แปลกนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยเพื่อนบ้านอาจจะเห็นเราเนี่ยหน้าตาเศร้าหมองเป็นคนไม่ค่อยมีกระตังนะฮะ แต่พอเรามาเทรดของ Exnova เนี่ยชีวิตดีขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะใช้กลยุทธ์ของกลุ่มวัยรุ่น 5 วิของเราเนี่ย มีเวลาออกกำลังกายเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปทำ OT อย่างอื่นละก็มาเทรดอย่างเดียว เขาอาจจะเห็นเราเนี่ยมีออร่าขึ้นเขาได้ถามนะครับ ตอบเข้าไปเลยครับว่าเราเนี่ยมาเป็นเทรดเดอร์ครับ หรือว่าผู้ซื้อผู้ค้านั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรด Forex นะฮะ หรือว่าเงินตราต่างประเทศ หรือการเทรด cryptocurrency การเทรดสต็อก รวมถึงการเทรด commodity ครับ commodity ก็คือแร่ทองน้ำมันนั่นเองนะครับ เพื่อนอาจจะงงว่าอ้าวแต่คนอื่นเนี่ยเขาเทรด Forex เขาเทรด future เนี่ยหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะ ใช่ครับ มันคนละสัญญากัน เราเทรดเงินตราก็จริง แต่เราเทรดเป็นสัญญาออปชันไม่ใช่เป็นสัญญาฟิวเจอร์ครับ ดังนั้นครับแค่เพื่อนเข้าใจนะฮะว่าสินทรัพย์ที่เราเทรดเนี่ยมันคืออะไร เราตอบเขาได้หมดเลยฮะว่าตอนนี้เราเทรดประเภทไหนครับ แต่เราเทรดในสัญญาออปชันนะครับงั้นฝากไว้ฮะมั่นใจตอบไปเลยครับ เราเป็นเทรดเดอร์ Blitz ของ Exnova